กาละแมร์เปิดบรรยากาศดินเนอร์บ้านชมพู่ อารยาอลังการมากเหลือเกิน นานๆจะได้มีโอกาสได้เจอกันสำหรับคู่พี่น้องคนสนิทร่วมวงการอย่างกาละแมร์ พัชรศรีกับคุณแม่ซุปตาร์ชมพู่ อารยา เพราะหลังจากที่กาละแมนั้นลาออกจากการเป็นพิธีกรรายการสามแซ่บไปเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ทำให้การเจอกันของทั้งสองคนนั้นค่อนข้างน้อย เพราะต่างคนก็ต่างติดภารกิจ แต่ล่าสุดทั้งกาละแมและชมพู่นั้นเมื่อเวลาว่างตรงกันจึงได้นัดรวมตัวกันพร้อมกับวู้ดดี้จัดปาร์ตี้ดินเนอร์กันอย่างสนุกสนาน เรียกว่าเมาท์มอยอัปเดตเรื่องราวตามประสาพี่น้องที่รู้จักกันมาเป็นสิบสิบปี และนอกจากจะได้หัวเราะเฮฮาพร้อมสร้างรอยยิ้มด้วยกันแล้ว หลายคนนั้นยังแอบโฟกัสอาหารแต่ละอย่างที่บ้านชมพู่จัดเตรียมพร้อมเสิร์ฟแบบจุกๆกันเลยทีเดียว ทั้งเค้กทุเรียน โดยกาละแมนั้นได้โพสต์คลิปพร้อมข้อความว่าไปบ้านคุณชมพู่เราต้องอดอาหารไปสามวัน เพราะป้าเจี๊ยบยกมาเสิร์ฟไม่หยุดยิ่งรู้ว่าชอบอะไร นางจะเอามาเรื่อยๆ เมื่อคืนน่ากลัวมาก อย่าคิดว่าของหวานจะหมดแค่นี้ รอดูคลิปสอง ซึ่งงานเนี้ยหลายคนเห็นแล้วก็อยากเข้าไปร่วมโต๊ะดินเนอร์ด้วยเลยล่ะค่ะ
อ่ะแล้วเนี่ยเนี่ยน้ำปลาหวานมาอีกแล้วใช่ไหมเกลใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อร่อยใช่ไหมคะโอ้โห
และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ